สวัสดีค่ะ คนสมัยนี้นะคะ โกรธง่าย โทษคนอื่นง่าย แต่ว่าโกรธแล้วหายยาก ดูอย่างทุกวันนี้ค่ะ ไม่พอใจอะไรกันนิดๆหน่อยๆ เลือกที่จะฆ่ากัน ทำร้ายกัน แล้วก็จบปัญหา เพราะว่ามันสะใจก็แค่นั้นตอนนั้น แต่หลังจากนั้นจะต้องมานั่งรับทุกข์ รับผลของการที่เราได้ทำไปนั้น ตามมาอีกเพียบเลย มันไม่คุ้มกันค่ะ คนที่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำใจบ่อยๆ พอเกิดมาแล้วเขาก็จะมีรูปร่างผิวพรรณที่หยาบกระด้าง ดำ ไม่น่าดู มีใบหน้าที่แก่เร็ว เพราะว่าจิตใจเต็มไปด้วยสิ่งไม่ดี มันเต็มไปด้วยธาตุไฟในตัว อยู่ใกล้ใครเขาก็หนีหมดค่ะ เพราะว่าอยู่ด้วยแล้วเนี่ยมันร้อนกาย ร้อนใจ ไม่มีใครอยากจะพูด อยากจะใกล้ด้วยหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นให้หมั่นตรวจสอบตรวจตาใจตัวเองบ่อยๆ ว่าเราเป็นคนที่โกรธง่ายหรือเปล่า บางทีเรื่องนิดๆหน่อยๆ ก็หงุดหงิดไม่พอใจ แต่พอทำบ่อยๆ มันก็ติดเป็นนิสัย มันจะทำให้อัธยาศัยของเราเนี่ยมันเสียได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่โกรธใครพยายามระงับใจตัวเองให้ได้ อย่าโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เพราะเมื่อเราโกรธแล้วไม่มีอะไรขึ้น พยายามใช้สติ ใช้สมาธิของตนเอง ให้รอบคอบ และคิดให้ถี่ถ้วนก่อนจะทำอะไรลงไปค่ะ คนสมัยนี้นั้นใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ทำอะไรคิดแต่ใจตัวเองเป็นหลักไม่คิดเหตุผล ผลที่ตามมามันอาจจะร้ายแรงมากกว่าที่เราคิดก็ได้ จบไปแล้วนะคะ ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจช่อง Me nam ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ